มาปิดท้ายกันในช่วงเบรกนี้ครับไปติดตามความเคลื่อนไหวของเกมการแข่งขันครับ Sub Zero บางกอกไอซ์สเก็ต 2020 การแข่งขันไอซ์สเก็ตเพื่อพัฒนานักกีฬาระดับเยาวชนนะครับก็เปิดจากการแข่งขันแล้วนะครับที่เมกะบางนาโดยจะไปแข่งขันจบในวันที่ 13 ธันวาคมนี้ เมื่อวานนี้ครับที่ทาง Sub Zero Ice Skate คลับเมกะบางนาครับได้มีพิธีเปิดการแข่งขัน Sub Zero บางกอกไอซ์สเก็ต 2020 ครับโดยมีนายธนาธรสุวิชารักษาการผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเมเจอร์โบกรุ๊ปจำกัดพร้อมด้วยทางพิพัฒน์เชิดชิดกรรมการการจัดการแข่งขันและผู้จัดการทั่วไป Sub Zero Ice Skate Club แล้วก็คุณปิยมาศ มิ่งมณีนาคินผู้จัดการอาวุโสปฏิบัติการศูนย์การค้าเมกะบางนาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด โดย Sub Zero Ice Skate Club ร่วมกับทางสถาบันสเก็ตแห่งเอเชียจากการแข่งขัน Sub Zero บางกอกไอซ์สเก็ต 2020 ซึ่งเป็นการแข่งขันภายใต้รูปแบบ New Normal ไม่มีทีมจากต่างประเทศเข้าร่วมทำการแข่งขันในปีนี้เนื่องด้วยสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีวัตถุประสงค์ครับเพื่อเป็นสนามให้กับนักกีฬาเยาวชนของไทยได้มีเวทีในการพัฒนาศักยภาพขณะที่ไม่สามารถออกไปทำการแข่งขันในต่างประเทศได้และได้มีโอกาสนะครับแสดงความสามารถนะครับเพื่อก้าวไปสู่การสร้างชื่อเสียงนะครับให้กับประเทศไทยต่อไปในอนาคต การแข่งขันครั้งนี้ครับมีนักกีฬาจากทาง ลิงก์ในประเทศไทยครับส่ง ทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันทั้งหมด 5 ลิงก์ก็ประกอบด้วยทางซับซีโร่เมกะบางนาไอซ์นาคาอารีนาสเปเชียลลังสิต เดลลิงอารีนาเซ็นทรัลเวิลด์เชียงใหม่ไอซ์อารีนาและก็อิมพีเรียลเวิลด์ไอซ์สเก็ตสำโรงมีจำนวน 5 อีเวนต์ทำการแข่งขันทั้งหมด 550 อีเวนต์ในเกมการแข่งขันครับโดยลิงก์จะ เนี่ยครับมีคะแนนโดยลิงก์นะครับที่มีคะแนนสูงที่สุดนะครับก็จะได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศสำหรับการแข่งขันครับจะมีขึ้นในตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับแล้วก็ไปจบวันที่ 13 ธันวาคมที่ Sub Zero Ice Skate คลับบางนาผู้ที่สนใจสามารถที่จะติดตามครับการแข่งขันสดได้ที่ Facebook Sub Zero Ice Skate Club นั่นเองนะครับ